มาถึงเมนูสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้ผมจะทำเมนูพุดดิ้งมะม่วงกันนะครับ ฤดูร้อนแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นมะม่วงเนี่ยวางขายกันเกลื่อนเลยนะครับ เพราะว่าเป็นผลไม้ฤดูร้อนนั่นเองนะครับ จะกินเป็นผลไม้ธรรมดาเหมือนที่เคยกินก็อื้อหือมันเบื่อนะครับ วันนี้จะทำเป็นพุดดิ้งมะม่วงหวานๆเย็นๆนะครับ ที่สำคัญคือมันง่ายมาก เดี๋ยวมาทำกันเลยนะครับ พุดดิ้งมะม่วงนะครับ ในฤดูร้อนแบบนี้พุดดิ้งมะม่วงที่เราใช้เราก็จะใช้มะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ ได้เนื้อได้รสชาติที่หวานนวลนะครับ อมเปรี้ยวนิดๆรับรองว่าพุดดิ้งมะม่วงของเราจะอร่อยมากนะครับ เราจะใช้สองลูกด้วยกันนะครับ ส่วนผสมที่จะทำให้พุดดิ้งมะม่วงของเรานวลเนียนก็คือมีนมมีครีมนะครับ และที่สำคัญที่จะทำให้อยู่ตัวก็คือ เราจะใช้ผงเจลาตินนะครับ เจลาตินนะครับ ต้องใช้น้ำเย็นผสมเพื่อให้เขาคลายตัวและอิ่มตัวนะครับ ดูดน้ำเข้าไปนะครับ ห้ามใช้น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนเด็ดขาด เพราะว่าเจลาตินจะละลายไปเลยนะครับ ไม่ทำงานนะครับ คน ระหว่างที่เรารอให้เจลาตินเราเนี่ยทำงานจนอิ่มตัวนะครับ เราจะมาอุ่นนมครีมน้ำตาลจนน้ำตาลเราละลายเข้ากันดีก่อนเลยนะครับ นี่ใช้นมใส่ลงไปในหม้อเลย ตามด้วยครีม แล้วก็น้ำตาลของเรา เนื่องจากว่ามะม่วงที่เราเลือกใช้เนี่ยเปรี้ยวหวานไม่เท่ากันนะครับ ปริมาณน้ำตาลเนี่ยก็ต้องปรับไปตามผลไม้ที่เราได้มาด้วยนะครับ จากนั้นก็ตั้งไฟอ่อนได้เลย นี่เจลาตินเราอิ่มแล้ว เตรียมหั่นมะนาวรอไว้เลยดีกว่า ตอนนี้นะครับน้ำตาลของเราละลายหมดแล้วนะครับ แล้วก็นมกับครีมของเราก็ อุ่นเกือบร้อนละ เราจะใส่เจลาตินลงไปเลยนะครับ เมื่อเจลาตินของเราละลายเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดไฟได้เลย แล้วก็พักให้ส่วนผสมของเหลวของเราเนี่ยคลายความร้อนเลย เราไปเตรียมมะม่วงกันดีกว่า นี่มะม่วงของเรา ตัวเนื้อที่เราจะเอาไว้ตกแต่งนะครับ เราก็จะมาหั่นให้เป็นเต๋าสวยงามนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะทำทุกอย่างเนี่ยจริงๆต้องชิมมะม่วงเราก่อน อร่อย หวานอมเปรี้ยว แล้วก็ของตกแต่งเราก็เก็บไว้ โอเคครับ เนื้อที่เหลือนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นให้ละเอียดเลย ณ จุดนี้จะขอใส่น้ำมะนาวลงไปหน่อย ใส่เกลือตัดรสชาติไปนิดนึงนะครับ ปลายช้อน จากนั้นนะครับก็ปั่นเลยนะครับ เอาให้ละเอียดเลย หลังจากนี้นะครับ เราจะเทครีมที่เราทิ้งไว้ให้เย็นเนี่ยลงไปด้วยนะครับ จากนั้นนะครับก็จะคนให้ครีมเนี่ยเข้ากับมะม่วงปั่นของเราให้เข้ากันเลยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเลยก่อนที่จะเอาใส่ภาชนะไปเข้าตู้เย็นให้เซ็ตตัวนะครับ ก็คือเทสรสชาติ อืม หวานมะม่วงเนี่ยหอมมากนำมาเลย แล้วก็มีรสเปรี้ยวตามนะครับ ครีมมันแบบมันนวลเนียนมาก ตักใส่พิมพ์ ตักใส่แก้วกันเลย เสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็เอาเข้าตู้เย็นเลยนะครับ อย่างน้อย สาม ชั่วโมง เพื่อให้เจลาตินเนี่ยเซ็ตตัวดีนะครับ แล้วก็พุดดิ้งมะม่วงของเราเนี่ยเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ เข้าตู้เย็นเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ระหว่างที่เรารอเนี่ย พุดดิ้งมะม่วงของเรากำลังเซ็ตตัว ตอนนี้ก็น่าจะใกล้ได้ที่แล้ว เราจะมาเตรียมครีมมะพร้าวเนี่ย ก็จะมีวิปปิ้งครีมนะครับ ใช้นิดเดียวเพราะว่าเรามีแค่ห้าถ้วยเองนะครับ วิปปิ้งครีม ตีกับน้ำตาลไอซิ่ง แล้วก็มีเหล้ากลิ่นมะพร้าวเนี่ย ตีกันเลยตีง่ายๆมากๆ ครีม ไอซิ่ง เหล้าใส่นิดเดียวนะฮะ ช้อนโต๊ะหนึ่ง ตีให้ขึ้นฟูเลย อ่า ตอนนี้นะครับได้ที่แล้วนะครับ พุดดิ้งมะม่วงนะครับ ทำเสร็จแล้ว ถ้ายังไม่กิน ทันทีนะครับ หลังจากที่เขาเซ็ตตัวแล้วเนี่ย ให้เอาฟอยล์ปิดปิดหน้าไว้ด้วยนะครับ จะกินเมื่อไหร่ก็เปิดฟอยล์แล้วก็เอาวิปครีมวางนะครับ ตกแต่งด้วยชิ้นมะม่วงนะครับ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟนะครับ รับรองว่ากินเย็นๆ แต่อร่อยมาก เดี๋ยวเรามาจัดทั้งหมดกันเลยนะครับ ลืมเนื้อมะม่วง พุดดิ้งมะม่วงของเรานะครับ เท่านี้ก็พร้อมที่จะ จัดเสิร์ฟแล้ว อย่าลืมว่าเสิร์ฟเย็นๆ อร่อยแน่นอน วันนี้ต้องขอชิมถ้วยนี้ซะก่อน ขอคำใหญ่ๆเลยแล้วกันนะครับ แบบนี้เลย อืม เนื้อเนียนมาก เย็นหอมมากเลย หอมมะม่วงมาก อร่อยมากเลยนะครับ เท่านี้เองนะครับกับพุดดิ้งมะม่วงขนมหวานหน้าร้อนที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเย็นชื่นใจกันเลยทีเดียวนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูหน้าร้อนนี้กินอะไรดี ทั้งเมี่ยงคำบะหมี่เย็นทรงเครื่อง และตบท้ายด้วยของหวานอย่างพุดดิ้งมะม่วง รับรองว่าถ้าได้กินเมนูพวกนี้ในหน้าร้อนเนี่ยต้องฟินและ happy สุดๆไปเลย อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ เพื่อนๆดูแล้วนะครับ อยากเอาไปทำบ้าง เข้าไปดูสูตรเต็มๆได้ที่แฟนเพจของ sangdad publishing นะครับทำแล้วถ่ายรูปแล้วกินแล้วคลายร้อนยังไงนะครับ ส่งรูปมาให้ดูด้วยนะครับ แฮชแท็ก CIY ฟิตน่านะครับ อย่าลืมว่าผมทำได้คุณก็ต้องทำได้ Cook it yourself นะครับ CIY Cook it yourself เสาร์หน้าพบกับเมนูอาหารจากผลไม้ ถ้าพูดถึงผลไม้ หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงว่ามันสามารถนำมาทำเป็นอาหารคาวได้ด้วย CIY จึงขอเสนอสารพัดเมนูจากผลไม้ที่นำมาทำเป็นอาหาร รับรองว่าอร่อยครบรส แถมสุขภาพดีอีกด้วย รับรองว่าอร่อยเด็ดมากๆ เด็ดเด็ดเด็ดสุดๆ ติดตามกันได้วันเสาร์ สิบเอ็ดโมงเช้าทางช่อง new tv นะครับ สบายใจชื่นฉ่ำมันเหมือนอยู่ในหน้าร้อน